สารคดีสว่างที่กลางใจชุด วันวิสาขบูชา โดยสมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน ตอน หัวใจของพระพุทธศาสนาตอนที่1
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พระธรรมคำสั่งสอนทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากกล่าวโดยย่อมีใจความสำคัญว่า 1. ไม่ทำความชั่วทั้งปวง เราจะสามารถละบาปกรรมได้อย่างน้อยก็ต้องรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ในชีวิตประจำวัน ในวันพระต้องรักษาศีลแปดเพื่อตอกย้ำศีลของเราให้มั่นคงขึ้น ศีลคือธรรมนูญปกครองชีวิต ที่คุ้มภัยเราให้พ้นจากบาปกรรมความชั่วช้าทั้งหลาย และยังส่งผลให้เราอายุยืน เพราะเมื่อมีศีลเป็นปกติ เราก็ไม่คิดร้ายคิดเบียดเบียนผู้อื่นทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ผู้คนเขาก็ไม่หวาดระแวงเราไม่คิดจะมุ่งร้ายเอาชีวิตของเราเช่นกันครับ 2. ทำความดีให้ถึงพร้อม หรือบุญญกิริยาวัตถุ10ประการ โดยเฉพาะการบำเพ็ญทาน ก็คือการสร้างนิสัยรักการเสียสละให้เป็นชีวิตจิตใจนั่นเอง เพราะทานที่ให้อย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่ให้อาหาร ให้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม หรือให้ความรู้เป็นทาน ยังเป็นเครื่องกำจัดความตระหนี่ความโลภที่ครอบงำจิตใจของเรา ที่คอยเหนี่ยวรั้งให้ใจของคนให้วนเวียนอยู่กับความหวงแหนทรัพย์ ใจจึงไม่บริสุทธิ์ไม่ผ่องใส ไม่ตั้งมั่นอยู่ที่ศูนย์กลางกาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงแจกแจงการให้ทานของคนที่ฉลาดเอาไว้อีก5ประการ ที่เรียกว่า สัปปุริสทาน คือ 1. ให้ด้วยความศรัทธาในบุญกุศล เชื่อว่าบุญบาปมีจริง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เป็นต้นเหตุให้ได้บุญมาก เพราะใจประกอบด้วยปัญญา ใจจึงขยายกว้างรองรับบุญกุศลได้เต็มที่ 2. ให้ทานด้วยความเคารพ 3. ให้ทานตามกาล เช่น ให้อาหาร ให้ทรัพย์แก่คนที่กำลังจะเดินทางไกล เพื่อเป็นเสบียงมิให้อดอยากระหว่างทาง ให้ของเยี่ยมไข้กับผู้ที่กำลังป่วยเป็นต้น 4. ให้ทานโดยจิตอนุเคราะห์ เห็นใครตกทุกข์ได้ยากก็มีจิตเมตตาสงสาร มุ่งหวังให้เขาพ้นทุกข์ 5. ให้ทานไม่กระทบตนและผู้อื่น ยกตัวอย่าง เมื่อเห็นพระภิกษุออกจากธุดงค์ในป่ามา เราอยากได้บุญ เลยเชือดคอไก่ แกงไก่ถวายท่าน บุญก็อยากทำ แต่สร้างบาปไปด้วย อย่างนี้เรียกว่า ให้ทานที่กระทบตนและผู้อื่น ก็จะได้บุญปนบาป คนประเภทนี้ละโลกไปแล้วมักไปเกิดเป็นกินนร กินรีอยู่ป่าหิมพานต์ มีขาเป็นนกตัวเป็นคน แต่มีปีกบินได้ รวมไปถึงพวกนาคครุฑราชสีห์ก็เช่นกัน เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ก็มักทำบุญปนบาปมาครับ